อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และ กดกระดิ่งเพื่อคอยแจ้งเตือนคลิปดีๆด้วยนะครับ นะครับผม วันนี้นะครับก็มาพูดถึงคนราศีเมษนะครับผม หมายถึงลัคนานะครับลัคนาราศีเมษนะครับผมตอนนี้เนี่ย อังคารเข้ามา ราศีมีนเนี่ยตั้งแต่วันที่สี่ตุลาคมนะครับผม นะแล้วก็โคจรพักเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ โคจรพักเนี่ยหมายถึงว่า ดาวอังคารเดินถอยหลังนะครับเมื่อเทียบกับโลกนะครับผม นะแล้วจะโคจรพักไปถึงวันที่สิบสี่พฤศจิกายนสองห้าหกสามนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ดาวอังคารที่มันโคจรพักเนี่ยลำพังตัวอังคารเป็นบาปเคราะห์พักเนี่ย ก็ให้ผลร้ายอยู่แล้วแต่ตอนนี้ก็คือมีดาวเสาร์ นะครับผมให้แสง เกณฑ์ที่สามนะครับผม ไปที่ ดาวอังคารที่อยู่ราศีมีนนะครับตัวนี้ก็จะทำให้อังคารเนี่ย มีการที่ จะบอกว่ายังไงดีส่งผลร้ายนะครับผม กับดวงชะตานะครับผมนะ ก็ ภพวินาศเนี่ยมันแปลว่าเรื่องของคดีความคนให้ร้ายนะครับอังคารแปลว่าเรื่องของการงานดาวเสาร์แปลว่าการหยุดงาน มีปัญหาเรื่องงาน นะครับหรืออาจจะถูกให้ร้าย อยู่เบื้องหลังในที่ทำงานก็ได้หรือว่าประสบอุบัติเหตุก็ได้นะครับผม อันนี้ถ้าจะดูลึกๆเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องไหนเนี่ย ผมจะต้องมาดูดาว ในพื้นดวงชะตาอีกสิบดวงครับว่าจะส่งผลตัวไหนมากกว่ากันนะครับผมแต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมนะก็วันที่สิบสี่พฤศจิกายนเนี่ยอีกไม่กี่วันละนะครับผมดาวอังคารเนี่ยก็จะเริ่มเดินปกติแล้วครับผมก็อาจจะส่งผลน้อยลงนะครับผมนะ กับคนลัคนาราศีเมษนะครับผม ส่วนดาวอังคารเนี่ยจะย้ายเข้าสู่ราศีเมษเต็มตัวเนี่ยก็เป็นวันที่ยี่สิบสี่เดือนมิเดือน ขอโทษครับเดือนธันวาคมนะครับปีหกสามนะครับผมก็ตรงนี้เนี่ยถ้าเดินเข้าไปราศีเมษแล้วเนี่ยก็ คนราศีเมษเนี่ย ก็เรื่องของการงานหรือคดีความหรือการถูกใส่ร้ายอะไรพวกนี้มันจะลดน้อยลงละครับผม นะครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้นะครับผม นะครับกับการต่อสู้ปัญหานะครับผม